กูมาฟาร์มกับมันเลย กูมาฟาร์มกับมันเลย ว้าบ
ไป
ไปแล้วจ้า โอ้โห โอ้โห
วาร์ป
ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ
ใจแล้วเลยว่ะ
โจ๊ก ไม่โจ๊กสิเพื่อน เล่นอย่างยากเลยเจอโจ๊ก ก็ต้องเอา mage ไปสู้
เอาตัวอื่นไหมซิลอะไรอย่างงี้
ตัวอะไรดีวะ
ก็ได้ไม่ต้องกลัวมันขนาดนั้นหรอกโจ๊กอะ
ทำไมพี่ต้องกลัวโจ๊กเกอร์อ่ะ
มันล้วงไม่ได้
ลงตัวอื่นเดี๋ยวหนูจัดการเอง
แพนด้าปกติก็เจอบ่อยนะนะ แจก skin นี่เจอบ่อยใหญ่เลย ซานิสมันเริ่มอะไรก่อนวะ ซานิสน่าจะเริ่ม red ก่อนอลิสบอกอ่อนเอาตั้งแต่ต้นละจ้า
ใช่
ยอดมันเจ็บเมดมันเจ็บ
Fake news อ่ะ ใครบอกเริ่ม red วะ <laughs> กูมาฟาร์มกับมันเลย กูมาฟาร์มกับมันเลย
อะไรวะเนี่ย
มันยังไม่สี่นะ มันยังไม่สี่นะ เบิร์ดสี่แล้วนะ
มันมาได้ตัวน้องยังไม่มีอันตินะ
อ่ะ
เฮ้ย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 ต้องโดนแล้ว ต้องโดนแล้ว ผมถนัดอยู่แล้วเรื่องรังแกเด็ก
คุณหลุดเหรอ
หลุดเพื่อนหลุดโอ้โหเมดหลุด
โอ้ my god
หลุด
อื้อหือเข้าไม่ถึง
หลุดกลางดงด้วยนะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
แตกลาย
เฮ้ย มีอะไรจะบอกผนิตจะไม่มา หวานเจี๊ยบ ป่ากำลังจะไปไปบนนะ ไปเลสนะ
เอาไม่เอาซานิกำลังมา
ใช่ใช่ใช่ซานิสกำลังไป
กำลังมาโอ้ย
หวานเจี๊ยบ โอ้โห
โดน
กลิ่นไม่ค่อยดีนะ ซานิสลงไปมังไป dark ว่ะ ตามไปยื้อยุดฉุดกระชากหน่อย ว้าบ
ไป
ไปแล้วจ้า ต้องมีร้อนนะซานิสตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เจอเข้าจริงๆด้วย มา
ฟาร์มหรอไปเรียกมาฟาร์มบนดิเรื่องแปลกๆอ่ะ
ไม่ได้ฟาร์ม มันกำลังแห่ขึ้นบน มันกำลังแห่ขึ้นบน สี่ตัว เลือดนักสู้มันแรง เฮ้ย โจ๊กเกอร์ใช้ skill แล้ว โอ้โห เนี่ยถึงได้เกลียดโจ๊ก
สวย
วับ
เออเอ้ยเออ
ไม่
ช่วยหน่อย
กำลังไป
เล่นเหรอ
ลาก่อย
ออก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 ได้ออกใครออกได้ออก
เอานี่ต่อได้เลยนะ
เลือดผมไม่มีนะ
carry solo เลยจ้ะ ได้ด้วยมันจะเกินหน้าเกินตาไปไหมเราอ่ะ
อ๋อรอ
วาบ ฝากด้วยขอบคุณครับ เหมือนกูมาส่งเพื่อนให้ถึงฟันฝั่งแล้วกูก็ตาย
เลยป้อมเลยเพื่อนป้อมเลยเพื่อน
เอาแล้ว
เพื่อนป้อมเลยเพื่อน
กลิ่นเริ่มไม่ดีนะกลับก่อนได้นะ
carry ผม carry เบิร์ดถอยเบิร์ดถอย
เบิร์ดไม่ได้เข้าแต่แรกละ โอ้โห โอ้โห
เขาวาร์ป
ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ
ใจเลื่อนๆวะ เอ้หน่อยเบิร์ด รับด้านขวานะ
รับขวาอะไรต้องรับกลางเนี่ย อืม
กำลังตามได้นะเบิร์ดเอาใครเอาใครเลือก
กำลัง
เลือกเลยเดี๋ยว
เอา carry สิ ถึงได้เกียรติ carry โจ๊กล้วงยาก
แล้วล้างแล้วโดดแล้วเข้าแล้ว เออมันวิ่งไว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 
ออกแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปทำเลนทำเลนทำเลน โอ้
มีคนจะโดน
ทัน
มังกร double kill ว่ะ
รีบแล้วมาไม่ทัน
เอาอีกตัวเหรอ พี่ว่าดีผมก็ว่าดีแต่ว่าไม่ดีแล้วแหละ
มา
โอ้กำลังไปช่วยเด้อ เรียบร้อย เอาได้นะเนี่ย
ไวตอนนี้ไปแล้ว
สวยครับ
เวทเวทค้ำได้ได้ป้อมใครป้อมเลยใครยิงป้อมเลยนะไม่ต้องสนใจผมนะ
ล่าง วาบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วุจุบ แวว มันจะเอากลาง แวว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วายป้อมไม่แตกว่ะทานโทษ
อย่านะใครที่อย่าตายนะ เอ
<laughs> มันเอาชีวิตแรกแต่ป้อมไม่แตก โอ้โห เกินหน้าเกินตาคนคนนี้ แวว แม่ถึกไปหน่อยไม่ตาย
ไหนป้อมไหนป้อมกลางวะ
กลางสิครับ ไปแล้วจ้า ล้างต่อเลยจ้าล้างต่อเลยจ้ายาวๆจ้า
เติม ล่างเติมล่าง
ไม่มีเลือดเข้าไปตีแล้วทานโทษ อุ้ยได้ว่ะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไม่มีเลือดของจริงนะ ว้าว ตกกลางอากาศ
โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห
เอาโตโร่ตีคีปโตโร่ตีคีป
เป็นได้
มือมันลั่น มือมันไปไวกว่า
เรา
มือพี่ลั่นไปแล้วนะ
เราถึงกลางบ่อเลย
โดดได้ไหมล่ะ
จะเก่งเกิน
เนาดาร์กหรือเปล่า
เริ่มมีกลิ่นตรง Dark Slayer แล้วนะ ไม่ทัน โอ้โห ดักดงเขาให้
เมียดไว้ช่วยเมียดไว้ช่วยเมียดไว้
ถึงได้เกียรติโจ๊กเกอร์ก็อย่างนี้ อ้าวจบเฉย
อ่ะกิ้งตีไปกิ้งตีป้อมไปป้อมเลยนะเอาป้อมเลยนะ เลยนะเอาป้อมเลยนะเอาป้อมเลย
เยี่ยม หวานเจี๊ยบ